สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราต้องการสร้างอีเมลขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างจากอะไรนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ ง่ายสุดนะครับ ก็เป็น Microsoft Word นี่เองนะครับ <laughs> ง่ายมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เปิดเป็นเอกสารเปล่าขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ เตรียมข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นอีเมลกับชื่อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่อีเมลนะครับ อันนี้ใส่อีเมลผมไปเนาะ แล้วก็ชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการสร้างยังไงนะครับ ในส่วนของตัวอีเมลเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือน Data นะครับ ว่าลูกค้าอีเมลอะไรแล้วก็ชื่ออะไรนะครับ แล้วเราจะดึงมาแสดงยังไงนะ มาดูกันนะครับ อย่างแรกก็เปิด Word ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ผมทดลองพิมพ์ว่าสวัสดีครับเลยเนาะ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ คุณที่ ใช้ อีเมลนะครับ อันนี้จะแสดงอีเมลออกมาเนาะ แล้วก็ข้อความที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้ผมก็ Copy มาแล้วเนาะ Paste เป็นตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ก็ไปสวัสดีปีใหม่ก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือที่ผมใช้เลยเนาะ ประกันโควิดนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่ามีลูกค้าต่ออายุนะครับทำยังไงเนาะ ก็บอกว่าผมได้มีบริษัทเนี่ยมีส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแล้วนะครับ ผมทำวิดีโอมาให้นะครับ แล้วก็สามารถคลิกวิดีโอได้ที่นี่นะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็นลิงก์เนาะ ก็ Copy มานะครับ Copy มาแปะก็ได้นะครับ หรือว่าจะถ้ามาแปะแล้วเขาไม่ขึ้นนะครับ ก็ทำไฮไลท์แล้วก็คลิกในส่วนของตัวลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็กดตกลงไป อันนี้ก็กดได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่รูปภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นแทรกปกติเนาะ แล้วก็รูปภาพนะครับ แล้วก็จากอุปกรณ์นี้นะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะครับ ในกรณีที่เขาไม่สะดวกพิมพ์นะครับ หรือว่าไม่สะดวกลิงก์เนาะ ผมก็ไปที่ดาวน์โหลดนะ อันนี้ของผมเองเนาะ อันนี้นะครับ นี่ กด insert เข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จัดตัวหนังสือนะครับ ให้เขาดูดีหน่อยเนาะ นะแบบนี้นะครับ ท่านสามารถต่ออายุได้ในลิงก์เดียวนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็มีทาง Messenger เนาะ นี่แบบนี้นะครับ ก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ ทำไฮไลท์เนาะ แล้วก็ ลิงก์นะครับ แบบนี้ ก็เป็น เอช ที ที พี เอส colon นะครับ slash slash m dot me นะครับ แล้วก็ slash เจ็ดสองสี่ team โอเค แบบนี้นะครับ ก็กดตกลงเนาะ จากนั้นนะครับ ก็ที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวฟอร์มนะครับ ยกเลิกเนาะ ก็ทำมานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ใส่ลิงก์ไปนะครับ โอเค กดตกลงนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเมลที่เราต้องการจะส่งเนาะ อ่ะ สมมติว่าเมลเราได้แบบนี้นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ส่งจดหมายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นข้อความอีเมลนะครับ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นเหมือน อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็สามารถ เลือกผู้รับได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใช้รายชื่อที่มีอยู่นะครับ ของผมอยู่ที่ Desktop เนาะ แล้วก็ Sample Data นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เขาจะเลือกชีตหนึ่งมานะครับ ให้เราเลือกชีตได้นะ ในกรณีที่มีหลายชีตนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราต้องการใส่ชื่อเขาเข้าไปเนาะ แล้วก็แทรกเขตข้อมูลนะครับ เป็นชื่อนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีเมลนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ พอกดแบบนี้อาจจะยังดูไม่ถูกเนาะ ดูไม่ออกนะครับ ก็สามารถกดนี่แสดงตัวอย่างได้นะครับ สวัสดีครับคุณ Customer หนึ่งนะครับ แล้วก็อีเมลเห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปนะครับ เขาก็จะข้อมูลตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปด้วย เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ ในกรณีที่เรา ทำอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Outlook นะครับทำการตั้งค่าอีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยตั้งค่าแต่ละที่เนี่ยสามารถถามได้จากตัวแอดมินนะครับ หรือว่าดูได้จากในส่วนของตัว Control Panel ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองส่งกันดูเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับผมก็จะ ส่งอันแรกเนาะ นี่อันนี้นะครับ เราก็บอกว่าทดสอบหน่อยแล้วกันนะ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ทดสอบ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ภาษานะครับ เราก็บอกส่งข้อความอีเมลนะครับ เขาก็ถามว่าถึงนะครับ เราก็เลือกเป็นช่องของอีเมลนะครับ แบบนี้ นะครับ บรรทัดเรื่องนะครับ ก็บอกว่า แจ้งสวัสดีปีใหม่แล้วกันเนาะ รูปแบบเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็คืออันนี้ผม test นะ ผมส่งระเบียงปัจจุบันอย่างเดียว ก็คืออันนี้นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ แล้วเราก็ลองไปดูนะครับ ก็บอกใช่นะครับ อันนี้อยู่ที่การตั้งค่าอีเมลเนาะ อันนี้นะครับเขาก็เนี่ย send item ไปแล้วนะครับ เราส่งจากอันนี้ ครับ สามารถเลือกเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ส่งจากอันไหน อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คในอีเมลของเรากันดูนะครับ ว่ามาไหมนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ นี่ สวัสดีปีใหม่เห็นไหมครับ สวัสดีคุณ Customer หนึ่งขอบคุณที่ยังใช้อีเมลนะครับ ทดสอบเห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับศูนย์นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็คือส่งปั๊บ ออกเลยนะครับ ทะลุเลยนะครับ แล้วก็สามารถคลิกพวกนี้ได้นะ เห็นไหมครับ เอาไว้ให้ล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าเป็นเฟซเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟอร์มนะครับ ฟอร์มยกเลิกเนาะ อันนี้ก็คลิกได้เหมือนกันนะครับ แจ้งยกเลิกข่าวสาร ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการส่งอีเมลแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะมี ในส่วนของตัวคลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ว่าวิธีการตั้งค่ายังไงนะครับ แล้วก็ เห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นคลาวนะครับ ก็คือส่งได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดก็ยิงกันกระจายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการซื้อประกันโควิด <laughs> ก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ team นะครับ ที อี เอ เอ็ม ดอท คอม นะจ๊ะ แล้วก็ เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่จริงเว็บไม่ช้านะครับ แต่ว่าเครื่องช้าเพราะว่าอัดวิดีโออยู่ นี่นะครับ ประกันโควิดรอบใหม่นะครับ <laughs> โฆษณาแฝงชัดๆนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองตั้งค่าดูนะครับ ในส่วนของตัวเมลนะครับ ใช้ Word ทำได้ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ